ว่ากันว่าความสุขอยู่ที่สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในรายละเอียดที่แทบจะมองไม่เห็น ที่ทำให้เรารู้สึกดี ที่ Hitachi เราทุ่มเทความพยายามทั้งหมดเพื่อความน่าเชื่อถือ ที่ซึ่งทุกขั้นตอนได้รับการคำนวณ และทุกการตัดสินใจได้รับการคิดอย่างรอบคอบ ที่ซึ่งทุกระบบได้รับการประดิษฐ์อย่างพิถีพิถัน และทุกส่วนประกอบได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวด เพื่อให้พร้อมสำหรับเงื่อนไขใด ๆ จนกระทั่งความสบายนั้นละเอียดอ่อนจนคุณแทบไม่สังเกตเห็น แต่ทรงพลังจนคุณรู้สึกได้ คุณภาพที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมรดกของญี่ปุ่น อากาศเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือ อากาศคือคุณภาพ อากาศคือชีวิต